รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งเจอกับน้องมิ้นที่ไหนต้องเจอกับรถหล่อเฟี้ยวที่นั่นและวันนี้น้องมิ้นมาอัปเดตนะคะ การตกแต่งรถค่ะถึง สาม คันด้วยกันและคันที่ สี่กำลังไปเบิกรถมาค่ะ มาติดตามกันนะคะว่าทั้ง สี่ คันนี้มีของใครบ้างและแต่งอะไรหล่อๆบ้างมาค่ะ เริ่มต้นกันที่คันแรกก่อนเลย เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ นี่คือการดีไซน์ระหว่างน้องมิ้นกับอาจารย์เหมค่ะ เอฟ ซี จากจังหวัดชลบุรี ซึ่งคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นโทนสีขาวมุกค่ะ แล้วก็ใช้การตกแต่งโลโก้ด้านหน้านี่เขียนคำว่า Xpander Cross นะคะ แล้วก็ด้านล่างเลือกเป็นชุดแต่ง Refine ไฮไลท์สีน้ำเงินแบบนี้เลยให้เข้ากันกับรถ เอช อี วี ค่ะ ส่วนด้านในนะคะ อาจารย์ก็เลือกใส่กล้องรอบคันจอ Android ไซส์ สิบสาม นิ้ว ไฟสองเท้าพรม วี ไอ พี สวยๆ รวมถึงความสะดวกสบายอย่างประตูท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวรอชมรีวิวสวยๆคันนี้ได้เลย ก็รอแค่เจ้าของรถนะคะ แจ้งอัปเดตว่าพร้อมรับรถวันไหนน้องมินก็จะส่งล้างขัดเคลือบให้ดูเงาวิบวับ แล้วก็รอชมรีวิวกันได้เลยค่ะ ก่อนจะไปอีกหนึ่งคันของลูกค้าน้องมินนี่ อันนี้เป็นแนวทางการตกแต่งนะคะทุกคน Xpander จี ที เอช อี วี ก็แต่งได้สวยมากๆ ชุดแต่งชุดนี้ชื่อว่าชุดแต่ง Vision ค่ะทุกคน แล้วก็คันนี้นะคะ เจ้าของรถก็ใส่ความปลอดภัยในการใส่กล้องรอบคันอีกแล้ว เห็นไหมโชว์รูมน้องมินคืออะไรที่คุณบอกว่าอยากได้เราดีไซน์ให้โดยที่ไม่ไปยุ่งกับประกันไฮบริดของลูกค้าแน่นอนทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รถสวยได้ความปลอดภัยที่ครบครัน แล้วก็ความสะดวกสบายที่เราจัดมาให้ไปค่ะ ไปดูกันต่อคันนี้ เอฟ ซี จองออนไลน์มาอีกเช่นกันนะคะ ซึ่งคันนี้เจ้าของรถนะคะ อยู่ไกลถึงจังหวัดพิษณุโลกนี่ต้องขอบคุณนะคะ พี่ชัยแล้วก็พี่พึ่งค่ะ ลูกค้าน่ารักมากๆ จองออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำสัญญาเซ็นไฟแนนซ์ออนไลน์แล้วก็รับรถค่ะ คันนี้นะคะเป็น Xpander Cross เอช อี วี สีเทาดำของพี่ชัยนะคะ ได้มีการตกแต่งในส่วนของกล้องรอบคันไปเรียบร้อยค่ะ จอ Android ด้านในเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ชุดแต่งสวยๆค่ะ อย่าง Vision ค่ะ คันนี้พี่ชัยเลือกเป็นไฮไลท์สีบรอนซ์เงินนะคะ รับกันกับตัวรถสีเทาดำมากๆ โลโก้ฝากระโปรงติดตั้งเรียบร้อย ฟิล์มเซรามิกติดให้แบบนี้เลย มืดด้านนอกสว่างด้านในค่ะทำให้ขับขี่ง่ายทั้งกลางวันและกลางคืนแน่นอนค่ะ ด้านในนะคะ มีจอ Android ไม่พอนะ ความสะดวกสบายคือประตูท้ายไฟฟ้าเราติดตั้งไว้ให้ด้วย เซ็นเซอร์ถอยเราใส่ไว้ให้ก็คือแต่งเสร็จหมดและเหลือแค่ใส่คิ้วกันศาสตร์งานฉีดที่น้องมิ้นนะคะกำลังสั่งมา เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีนึงคันนี้เจ้าของรถได้ฤกษ์แล้วค่ะ เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหานี้เราจะได้เจอหน้าเจอตากันจริงๆสักทีไปค่ะคันถัดไปกันเลยดีกว่าจ้าดา คันนี้ค่ะ เอฟ ซี นะคะมาจากแดนไกลนะ นี่คือรถของพี่ปิยะแล้วก็พี่คริสโตเฟอร์ค่ะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยอยู่ต่างประเทศมานานมากๆเลย แล้วเพิ่งตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่ไทยนะเขาเรียกว่าเกษียณเร็วเกษียณรวยค่ะ แล้วลูกค้าก็ตัดสินใจเลือกรถครอบครัวคันนี้ ซึ่งลูกค้าก็เดินทางมาจากอยุธยาเพื่อทดลองขับ และก็จองรถพร้อมกับตัดสินใจซื้อภายในวันนั้นเลย นี่คือรถที่ลูกค้าซื้อสดนะคะ ก็ตกแต่งค่ะด้วยการใส่กล้องรอบคัน แล้วก็มีสเกิร์ตนะคะ ด้านล่างแบบนี้ด้วยสวยๆอย่างรีไฟอีกแล้วนะคะรีไฟขายดีมากๆนะคะ ความปลอดภัยค่ะพลาดไม่ได้เลยคือกล้องรอบคันนะคะ ที่ลูกค้ามีการอัปเกรดเพิ่มจอด้านในค่ะคันนี้นะคะ พี่ปิยะบอกว่าไม่ได้อยากได้แบบจอใหญ่มากน้องมิ้นชอบจอไซส์สิบนิ้วนะคะ ก็ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อย ฟิล์มเซรามิกค่ะ ก็ติดตั้งให้อีกเช่นกันนะคะ แล้วก็เบ้ามือกันรอยแบบนี้เลย รวมถึงพรม วี ไอ พี ไฟสองเท้าเรามีติดตั้งให้ และก็พลาดไม่ได้เลย ประตูท้ายไฟฟ้าช่องน้องมิ้นของดีและมีคุณภาพนี่อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจอยากได้โปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะผ่อนสี่ปี หรืออยากซื้อเงินสดและได้ของแต่งด้วยก็แอดไลน์มาหาน้องมิ้นได้เลย บอกเลยว่าโปรโมชั่นของน้องมิ้นนะให้จัดเต็มแน่นอน แล้วก็ให้ของแต่งที่มีคุณภาพค่ะ เราไม่แพ้ที่ไหนแน่นอนนะคะ อยากให้ทุกท่านได้มาออกรถกับช่องของน้องมิ้นและพี่ป้อค่ะ หลังการขายก็ไม่ทอดทิ้งลูกค้าแน่นอน การันตีด้วยการซื้อรถใช้เองเลยค่ะ ของแต่งทุกชิ้นที่ลูกค้าได้ไปเป็นของแต่งที่น้องมิ้นเอามาติดตั้งให้กับรถตัวเอง เพราะฉะนั้นน้องมิ้นต้องเลือกของดีและมีคุณภาพให้กับทุกท่านแน่นอนค่ะ ไปแล้วค่ะวันนี้แวะมาเจอหน้าเจอตานะคะ ใครอยากให้น้องมิ้นได้มารีวิวคันไหนเป็นส่วนตัวก็คอมเมนต์มาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าหายไปนานๆแสดงว่าน้องมิ้นไม่ได้มีการจองนั่นเองนะคะ ดังนั้นลูกค้าช่วยจองรถแล้วก็ซื้อรถกับน้องมิ้นหน่อยนะคะ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านค่ะ จัดไฟแนนซ์ให้ตามจังหวัดต่างๆ ได้แน่นอน อีกหนึ่งคัน เอฟ ซี จากภูเก็ตผลไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยรอติดตามได้เลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ